แตก ครับวันนี้มาชมการจุดบั้งไฟนะครับผมบรรยากาศจุดบั้งไฟกาบกล้วยเนาะครับ ครับบ่าวลุงกับมานะครับ หลายครับคนนี้ครับจุดบั้งไฟกาบกล้วยครับผม
เอาเห็นว่าเห็นว่าเออเออ
ครับคนหลายครับวันนี้
เทวราเทวรา
บ่าวลุงครับอันนี้เพิ่นมาจุดบั้งไฟน้ำครับ
ฟังในรายการ ผู้ใดไม่ก็มุมนะบัมกลางมุมจะบาดนะ คนเลย
มามึงน้ำกันครับผม
เดี๋ยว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 เกินเกิน
อันนี้กาบกล้วยใหญ่ครับ
ตายตายตาย
เอามึงครับรับชมน้ำกันครับผมกาบกล้วยใหญ่ครับผม
สามสองหนึ่ง
บางแรกก็แตกแล้วครับ ครับบ่าวลุงครับ
มันมีลงตมบ่ดิ ไปแตกบ่ลงตมบ่
ครับมึงน้ำกันครับ
ยี่สิบนี่ เฮ้ยจะมาบังกันบังต่อไป
บ่มีโอกาสได้ลุ้นเลยวะ
บังต่อไปครับผม กาบกล้วยใหญ่
มามาได้ใจหงหุ่น
เอามึงบังหน่อยน้ำกันครับ
เจ้าของไปที่ไหนครับนี่ ประตูวะเนาะ
แต่ครับ ครับบางหน่อยครับ
สามสองหนึ่งไปไปบังกรรมการตุ่มแดงตุ่มกรรมการนี่ตุ่มตุ่มเว้ยคือตุ่มเลยปานว่านกกลุ่มนกตุ่ม นกตุ่มห้อง
โอ้ล้ำเลย ปึ๊บปึ๊บ หลุมล้ำไหลครับ หางขาดครับ
ผู้ใดมาทาง ได้
โอ้ยอย่างไม่ขีดได้ไหมวะ
พูดนี่มองคนหลายๆ
มึงอยู่บังต่อไปครับผม
ท่านจ๊อบพนมไพร บางน้อยหกผล ไอ้ละพ่อหรอบ่
เหรียญป่ะนี่ไผ่เหรียญป่ะนี่ลองเปิดตะเนาะไปเก่งไหม เออ
ว้าวว่าสันนี่
มีไผสิเปิดป่ะเนี่ยเอ้ยมีไผสิเรียนป่ะนี่ห้าสิบห้าสิบห้านี่ โอ้ย
หาที่มาหกสิบห้า
ฮะ
หาที่มาหกสิบห้า
โอ้ยไปบ่ผ่านจะ
เอาเฮ็ดไหม
ไอ้ว่าถือว่า
หาที่มาหกสิบห้า
ไอ้ว่าก็
ไปร้อยนึง
โอ้ย ก็มาแล้วเนี่ยตกสร้างแม่งขีดยืดผู้นั้นไปล่ะ
เอาว่าถือว่าไม่มีโมยคน
เอาอยู่เหรอ
ห้าสิบห้าหกสิบ
ห้าสิบห้าสิบห้าหกสิบเอา
กำลังต่อราคาอยู่ครับผม
โอ้ย ห้าสิบห้าหกสิบมาละ
สิบห้าไม่ว่าพี่แล้ว
โอ้
มันไม่ค่อยขึ้นเลย
ราคาหกสิบห้าเนี่ย
เออ
ราคาหกสิบห้าก็เล่นดอกก็เล่นดอก
ไว้จัง
เอาสรุป
เจ้า
จุดนะครับบ่ได้เด่นครับผม
นี่นี่ท่าหน้าดำอยู่บ่ เอาเจ็ดสิบถอยหน้าดำ มามาจุดเลยแล้วจุดเลย เอามาไปน้ำกันมาจุดเป็นยังไง
ครับลุ้นน้ำกันครับ จับจับขนมไผ่
ไปทุ่งไปบวกบ่ ผมบ่จับเป็นบ่โอเคครับ
ยังใช่ครับ
ยังทางไปถึงไฟบุก
โอ้พ่อพร้อม
อุ้ยอุ้ยแดกกันแดก
เบาดีครับเบาดี
รู้แล้วอ่ะเดี๋ยวไป
เห็นอยู่เห็นอยู่
มาหันมาหมดปุ๊บแล้วก็
เสียเลย
เห็นอยู่ โอ้ยไหลปานรุ่นหมวกดอก ย่างไหลเดี๋ยว
เมฆขาวเมฆขาวไง
เดี๋ยวมาฟังกันมา
เบาครับเบา
ลงเลยลงเมฆมาแล้ว
เอานี่ไฟนี่ไม่ได้เสียบหมด
สิไปต้นไม้เหรอ
ปิดเลยเลยว่ะ
ไปต้นไม้ เห็นแล้ว
เอาเลยต้อง
เอาไปเห็นแล้ว
ไปไปแล้วว่า ตำลงมา
สี่สอง
ตัวไหน
สี่สิบสองครับ
สี่สิบสองวินาที
เอามาบอกก็หมันหรอมึงมือนี่
จะได้ซะเด้ไอ้
กาบกล้วยบางแง่บางที่สองครับผม
แต่มาทำบั้งไฟ
อยู่น้ำกันนะครับผม
นี่เนาะก็บังนี่นี่ อ๋อ หรือมาน้ำมาล้าง ตายแล้ว
อย่าบอกเลยแตกที่ตาเลยเหรอ
แตกครับ
ไม่แตกไม่แตกเสียงอาหารเลยกูก็กล้าจูดบานนี้
บางที่สองก็แตกแล้วครับผม
ออกหัว
เดี๋ยวจะมาลุ้นกันครับบางที่สาม เดี๋ยวมึงบังหน่อยครับ
นะบังต่อไปบังที่สามทั้งอะไร ช่างตู
สู่คาฐานครับ
เจ้าจูเด้อเจ้ามาจูเด้อ
บางไงบางที่สามครับ
สามบาทยี่สิบขึ้นเหนียวบางไง
สุดยอด ไหลแล้วครับไหลแล้ว
เบาดิ
เบาครับ
หางดี
เบาอ่ะ
ยอดเลย
แหม่แหม่ ไม่การหรอก
เบาเบา
อยู่น้ำกันครับเบาครับ
ไอ้ยา ผมมันจะได้ด้วย
ใส่หัว
เอาเสียบ
เดี๋ยวฟังกรรมการเบิ่งว่าเป็นจังไง
ใส่หัวเป็นตัวโยกครับ
ใส่หัวเป็นตัวโยกก็เดิน
ไปแล้ว
กำลังสิเข้าไปอยู่ข้าจะว่าไปอยู่ข้าสูงจังเลย
เงียบท่าเดียวเลยว่ะ
โอ้หางดีครับหางดี เอาครับบันนี้มันใส่หางประตูโยกครับบันนี้
อ้าวใส่หางเป็นตัวโยกแล้วบัด
เขาฝาขาวแล้วครับ
เขาฝา
หางเสียบ
หางเสียบไปดิ
โอ้ยสนะไอ้เจ้าสนะไอ้เจ้า
ปั๊บ แตกครับ บังไงอีกบังแตกครับ
เกียว เกียว บอลบอลมาจูบอล เกียว กัน
บรรยากาศครับผม
เจ้าอยู่ไหนวะ เจ้าอยู่ไหนวะ
โยนอย่างนี้เลย ใหญ่นะ
บอกผู้ใดว่าบังบัง
เฮ้ยไอ้หนูสวัสด
พี่มีตังค์ทอนไหมเออ
มาเอามาจูดเขาเล่นไหลอยู่ดิ
นี่นี่นี่
พี่มีตังค์ทอนไหม
เออตุ่มตุ่มพ่อทาน
จอดก๊อก
การกิน
เอาเต๊กเต๊กเต๊กมาหกสิบบาทสองคนเอาไป
ตรงนี้